ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง โหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24 ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านครับ ดวงรายสัปดาห์นะครับ นับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 21 ธันวาคม เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 27 ธันวาคม ต้องบอกว่าในสัปดาห์หน้าตรงนี้นั้น ชาวลัคนาราศีสิงห์ เดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีสลับกันทั้งสัปดาห์เลยทีเดียว นะครับวันจันทร์วันอังคารนะครับ2วันนี้เป็น2วันที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีความจุกจิกใจไม่ค่อยสบายใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของความรักคู่ครอง มีความกังวลใจไม่ค่อยสบายใจแล้วก็มีความรู้สึกแปลกๆกับเรื่องของความรัก ยังรวมความไปถึงความรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจอะไรบางอย่างในช่วงวันจันทร์แล้วก็วันอังคาร นะครับ พอเลยมาถึงวันพุธนะครับ กลับที่จะเป็นวันแห่งความโชคดี แต่จะเป็นความโชคดีในเรื่องเงินเงินทองทอง เป็นความโชคดีในเรื่องของการติดต่ออะไรก็ตาม ซึ่งจะนำมาสู่เรื่องของรายได้ปัจจัยแห่งความสำเร็จต่างๆ ซึ่งจะมาจากเรื่องของการติดต่อเรื่องงานนี่แหละนะครับ แต่ว่าทำให้คุณนั้นได้รับเงิน หรือไม่ก็คือว่าทำให้คุณจบสรุปดีลการติดต่อได้สำเร็จฉะนั้นการติดต่ออะไรที่สำคัญสำคัญในช่วงวีคหน้านี้ ควรจะเป็นในช่วงวันพุธ นะครับ วันพุธที่ 23 พอต่อไปถึงพฤหัสที่ 24 ศุกร์ที่ 25 เป็น 2 วันที่เหน็ดเหนื่อยมากสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ จะต้องลุยต้องแข่งขันอะไรหลายๆอย่าง ให้คุณรู้ไว้เลยว่า 2 วันนี้นะครับ มันจะมีเรื่องเดี๋ยวดีเดี๋ยวจุกจิกเดี๋ยวดีเดี๋ยวจุกจิกตลอดทั้งวันทีเดียว นั่นคือวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์พฤหัสที่ 24 ศุกร์ที่ 25 พอถึงวันเสาร์ที่ 26 เป็นวันที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ระวังจะเจ็บป่วยนะครับ ต้องระวังสุขภาพมากๆ ย้ำว่าระวังจะเจ็บป่วย หรือถ้าเกิดจะต้องเดินทางไกลไปไหนก็แล้วแต่ขอให้เดินทาง ด้วยความระมัดระวัง พยายาม safety ตัวเองให้มากที่สุดในช่วงวันเสาร์ที่ 26 พอถึงวันอาทิตย์ที่ 27 ก็ same same นะครับ สบายๆ คล้ายๆวันเสาร์นั่นแหละ ก็คือมันเป็นวันที่ต่อเนื่องจากวันเสาร์ ก็คือ 2 วันนี้ผมให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายก็แล้วกัน ฉะนั้นในเรื่องของการเงินจะเห็นว่าชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น ดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพุธ ดาวพุธโคจรได้ตำแหน่งปะนะครับเขาเรียกปุปุปะปะ ดาวพุธเดินเข้าตำแหน่งปะ แล้วก็ดาวพุธก็ยังเป็นดาวลาภด้วยก็เดินเข้าตำแหน่งปะด้วย ฉะนั้นผมบอกไว้เลยว่าสัปดาห์หน้านี้มีวันที่ดีแห่งการเจรจาในเรื่องการเงินอยู่วันเดียวนั่นก็คือวันพุธ นะครับ หลังจากนั้นไปแล้วเหนื่อย เป็นการเจรจาที่ต้องติดต่อซ้ำไปซ้ำมา2ครั้ง3ครั้งในกรณีที่ดาวการเงินไปได้ตำแหน่งเป็นปะ นะครับ คือมันเดินอ่อนกำลัง แต่ก็ยังโชคดีนะที่ดาวพุธนั้นไปเดินอยู่กับดาวอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีสิงห์เอง ชาวลัคนาราศีสิงห์มันมีสัญชาตญาณแห่งการต่อสู้ การเอาชนะกับอุปสรรคอยู่แล้ว นะครับ ทีนี้ไอ้ความหมายที่ผมพยากรณ์ให้ฟังในเรื่องของความรักเนี่ย ที่ผมบอกว่าจุกจิกทุกข์ใจในช่วงวันจันทร์วันอังคารเนี่ยจู่ๆมันก็มีความคิดคำนึงถึงความไม่ค่อยมั่นใจอะไรบางอย่าง บางคนคู่อยู่ทางไกล คู่ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน บางคนคู่อยู่ต่างจังหวัด บางคนคู่ไม่มีเวลาให้กัน จึงทำให้เกิดความระแวงถึงความไม่มั่นใจในสถานภาพในเรื่องของความรักต่างๆ นั่นเองนะครับ ส่วนท่านที่ยังโสดสัปดาห์หน้านี้ ว่างๆไป1สัปดาห์ อย่าไปอะไรกับใครมาก แก้ปัญหาเรื่องอื่นก็จุกจิกพออยู่แล้ว ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์โชคดีทุกท่าน วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฮ่าฮ่า ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID Master Ming 6666
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล
สนใจลงโฆษณากับทาง YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ผ่านสายตาท่านผู้ชม 80,000 ถึง 100,000 วิวต่อวัน เจ้าของรางวัลแพลตินัมจาก YouTube อเมริกา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID Master Ming 6666